อ่ะสวัสดีครับผม หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ถ่าย อุปกรณ์ เบรก Brembo กับจานดิสที่ว่าจะเอาติดตั้งใน อาร์ สาม ของผมนะครับ วันนี้ เเราได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ผมก็ ติดตั้งมาสักพักนะครับประมาณสอง สองอาทิตย์ แล้วก็ได้ลองใช้งานมาละ ในระดับหนึ่ง วันนี้ได้มาอัดคลิปนะฮะเพื่อ เพื่อ บอกผล ผลของการใช้งานหลังจากติดตั้งแล้วการใช้งานเป็นยังไง อ่าหลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ เราได้ ดูอุปกรณ์ไปแล้วว่ามีอะไรบ้างที่จะติดตั้งลงใน อาร์ สาม ของผม อ่า โดยหลักๆก็จะเป็นระบบเบรกนะฮะเป็นส่วนใหญ่ทั้ง ปั๊มล่างหน้าหลัง แล้วก็ปั๊มบน ของ Brembo ทั้งระบบแล้วก็เดินสายเดินสายเบรกฮะเดินสายเฮล เดินสายเฮล สายเป็นสายของเอิญฮะแต่หัวหัวใช้หัวของเฮล เพราะว่าที่ เอ่อที่ร้านตั้งใจทีแรกว่าจะตั้งใจเดินสายเป็นสายเฮลแต่สายเฮลหมดก็เลยอ่ะเดิน เป็นสายเอิญแล้วงานเลือกเป็นสีเขียวฮะเพราะว่าสีมันตัดกับตัวรถดี อยากให้สายมันเด่นๆขึ้นมา อ่าเรามาพูดถึงระบบเบรกนะฮะที่ติดตั้งเข้าไป เอ่อการใช้งานดีขึ้นดีกว่าของเดิมพอสมควร โดยเฉพาะเอ่อเบรกหน้าระบบเบรกหน้านะฮะ เอ่อเพราะตัวบนผมใช้เป็น อาร์ ซี เอส อาร์ ซี เอส เบอร์สิบเจ็ด การกำ ค่อนข้างนุ่มและหนึบกว่า เบรกเดิมที่ติดมากับรถครับส่วนปั๊มหลัง ปั๊มหลังผม เบรกหลังผมไม่ได้เปลี่ยนจาน จานเดิมอ่ะมันเป็นร่อง มันเป็นร่อง แล้วทีเนี้ย พอเราเปลี่ยนเปลี่ยนปั๊มล่าง เปลี่ยนปั๊มล่างใหม่การจับมันจับไม่เต็ม จานเบรกกับผ้าเบรกมันจับกันไม่เต็มไม่เต็มแผ่นเพราะว่าไอจานเดิมมันเป็นร่อง มันต้องใช้งานไปสักพักหนึ่งให้ ให้ตัวเนื้อผ้าเบรกกับจานเบรก เข้าเข้าร่องเดียวกันไอจานอ่ะมันจะกัดมันจะเซาะร่องผ้าเบรกให้กินกับเนื้อมันพอดีหลังจากนั้นอ่ะผมคาดว่าระบบเบรกอ่ะน่าจะดีขึ้น ส่วนปั๊มกระทุ้งก็ ตัวเดิมติดมากับรถครับ อ่าเปลี่ยนกระปุกน้ำมันเบรกใหม่ อ่าโดยรวม ดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควร ถามว่าคุ้มกับเงินที่เสียไปไหม ผมว่าผมว่าถ้าสำหรับคนที่คิดจะแต่งเพื่อความสวยงามด้วยอ่ะบวกความสวยงามไป ก็ก็พอไหวสำหรับความคุ้มค่าแต่ว่าถามว่ามันจำเป็นขนาดนั้นผมว่าไม่จำเป็น ขนาดนั้นถึงขั้นที่ต้อง มาใช้ Brembo ทั้งระบบ เพราะว่ามันผมหมดไปรวมๆประมาณสามหมื่น สามหมื่นต้นๆ ทั้งค่าอุปกรณ์ค่าแรง และอะไรอีกหลายๆอย่างฮะทั้งชุดเรื่องระบบเบรกผมหมดไปประมาณ สามหมื่น สามหมื่น กว่าบาทซึ่งผมว่ามันก็ค่อนข้างสูงอยู่กับการที่เรา เอาติดตั้งไปในรถในราคาระดับนี้แต่ว่า แต่ว่าผมอะมีรถคันเดียวผมตั้งใจจะใช้ ใช้อีก อีกนานฮะ ซื้อคันใหม่ก็คงไม่ขายคันนี้ก็เลยว่าอะยังไงเราก็ไม่ได้ขายมันอยู่แล้วก็เลยอ่าแต่งแต่งไปก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่ โดยรวม โดยรวม ผมว่าอ่ะดีดีขึ้น โดยรวมดีขึ้น คลิปนี้ก็เลยอ่ะให้เป็นการตัดสินใจของเพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง ระบบเบรก Brembo ใน อาร์ สาม นะฮะจานผมใช้จานของคามุย ซื้อจากร้านจากเพจเขาเลย จานผมใช้ของ X-Max นะฮะไม่ได้ใช้ตรงรุ่น อาร์ สาม เอามาแปลงนิดหน่อยเปลี่ยน เปลี่ยนไอ้น็อตยึดจาน จานเบรกครับ ร้านบอกร้านเขาใช้น็อตมีบ่าอ่ะเขาก็ ที่ร้านเขามีน็อตอยู่พอดีก็เลยอ่ะเปลี่ยนสายได้ เอ่อสายค่าสายผมหมดไปประมาณ ค่าสายรวมค่าแรงค่าแรงพันห้าผมหมดไปประมาณแปดพัน แปดพันแปด ดังนั้นนะค่าสายก็จะประมาณ เอ่อประมาณ หกพัน ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย ค่าสาย เจ็ดพันสามร้อย ค่าสายแล้วก็พวกน็อตเนิร์ดอะไรที่ต้องใช้เพิ่มประมาณ เจ็ดพันสามร้อย ค่าแรงอีก หนึ่งพันห้าร้อย อ่า นี่นะฮะโดยรวมก็ประมาณนี้ ส่วนไอ้ราคาอุปกรณ์ตัวอื่นๆผมลงไว้ในคลิปที่แล้วลงไว้ในตรงรายละเอียดนะฮะว่าราคาอะไรเท่าไหร่ผมได้มาประมาณนั้น แต่ว่าค่าสายผม อ่าตอนนั้นผมยังไม่รู้ผมยังบอกราคาค่าสายไม่ได้แต่ตอนนี้ราคาค่าสายกับค่าแรงติดตั้งผมเสียไปประมาณ แปดพัน แปดพัน กว่าบาท แปดพันแปดร้อย โดยรวมผมเสียชุดเบรกประมาณ สามหมื่น ต้นๆอ่าสำหรับคนไหนที่สนใจนะฮะสนใจ จะติดตั้งระบบเบรก Brembo ก็ขอให้คลิปนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งในการ ตัดสินใจของ ของเพื่อนๆละกันนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณ ขอบคุณมากครับที่เข้ามา รับชม คลิปนี้นะครับผมขอบคุณครับ